วิ่ง4,000กกโลอุปกรณ์ครบชุดอย่ารอช้าคันนี้อยู่ไม่นานนะครับพั่ครู่มันไม่คู่ทรรมดานแล้วพี่ชั่ะครู่ันจะมี5หมวกกับสี่นะคะโอ้โหเสียกเครื่องนะฮะท่อมันมากครับน่าใช้ผมบอกได้เลยนะมีสกยภาพตามแนะนำเลยนะราคานี้แบบประหยัดไป2ล้านที่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามาก คนคับรถันนี้อยู่ตามและนิงนะครับโอ้โหวันนี้เราอยู่กับทะ้มเมอร e เ e เดสเนะ C 4 3ี่สิบ c ามโฟร์เนะปี2021ัีจดทะเบียนปี2022คันนี้เป็นตัวเฟซลิปแล้วนะหน้าใหม่และออปชั่นใหม่ทั้งหมดเลยพี่ตั้มป้ายแดงตอนนั้นราคาเท่านั้นราคาเานนสนอค่าตัวนะครับ4 2 2ล้านสองแสนอบาทเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้วิสา ออราคาขายเท่าไหร่นะครับผมจะบอกว่าคันนี้นะเป็นรถสปอร์ตคูเป้ที่ขับดีใช้ดีแล้วก็ราคาตอนนี้คือดีมากใครที่เล็งรุ่นนี้อยู่นะห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะด้านหน้านะคะการตกแต่งนะดีไซน์ก็คือมาชุดแต่ง a เอ็มจีกันชนหน้าใหม่นะคะแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบดับเบิลบาร์แบบนี้เลยนะคะก็มีสัญลักษณ์เอ็ตรงนี้เลยค่ะพี่ตากันชนล่างนะคะแล้วก็กันชนหลังแล้วก็สเกิร์ตด้านข้างเนี่ย เ <mar> ป็น a อ g Body Styling หมดเลยคมกืนสวยงามมากแล้วได้สีดำอ่ะพ <Excuse me. S 2> ี่สภาพเราอ่ะครับยวมจะเฉลยนะบอกว่าน่าใช้มากๆไฟน่าเป็นไงครับนเป็นแบบมัลติบีมค่ะสามารถผักเลี anyway. o, be be ้ยวตามพรมลายปรับแสงสว่างได้เลยไฟล้ำล้ำมากแลวสวยมากนะคะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันค่ะเปิดมาเห็นชัดเจนเด่นชัดก่อนพี่เอ้มาไม่ต้องดูอะไรเลยดูอันแรกดูนี่ก่อนเลขมาอยู่ครบหมดเลยครับติกเกอร์อยู่ครบนะแผ่นการวามลอนอยู่ไม่มีขยับเลยนะครับบอกให้เดิมเดิมแบบเดิมเดิมเลยนะครับผมมองล่างครั รอยมาร์กยังอยู่ครบเลยนะครับไม่มีการแกะไม่มีการถอดนะครับฝั่งนี้ดูมานะครับล้อไม่มีขยับเห็นไหมครับเืียงแต่หล่อมากผมบอกเลยหล่อมากรู้สึกเป็นเครื่อง V6 ใช่ไหมใช่ค่ะเป็นเครื่องยนต์ V6 สามจุดศูนย์ V6 เลยนะคะขนาดสามจุดศูนย์ลิตรแรงม้าพี่สามร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงกว่าตัวเก่านะกับคู่เกียร์อัตโนมัติก้าสปีดมาพร้อมแม็กหล่อๆแบบนี้นะครับแม็ก EMT แม็กสิบเก้านะครับปีสองพันยี่สิบสองเต็มลำแบบนี้เลยนะครับ สวยสวยดุดันมากตัวแม็กนั้นที่ได้ขอ19เท่ากันแต่ว่าตัวยางเขาไม่เท่ากันอยู่แล้วนะรถสปอร์ตซิ่งขนาดนี้นะคะยางหน้าก็จะได้เป็นนะคะรหัส225ทับ40นะ R 19ส่วนยางหลังจะเป็น255ทับ35 R 19เหมือนกันนะคาลิสเปอร์เบรกที่ปั๊ม AMG ด้วยใหญ่ๆสวยๆเท่ๆอย่างนี้เลยพี่ตัวแบตบอกเลยนะคะว่าจะเป็นไบเทอร์โบแล้วก็โฟเมติกเนาะขับสีอยู่แล้วพี่เป็นระบบคีเลสโกอยู่แล้วเหมือนกันนะเปิดมากระจกก็จะเลื่อนลงมาให้เรานะเปิดมากระจกแบบประตูเขาเปิดได้กว้างมากเลยนะเดี๋ยวลองดูนะ เพราะว่าเราจะต้องเปิดให้ด้านหลังอะ่ะคนเข้าไปได้อีกไงเข้า<ร>ไป <ผม S 1> บอกทุปเป้ด้านหลังนะคะดูนะครับเนี่ยผมจับปุ๊บนี่ลืมปื้นเลยนะไม่มีสะดุดเลยครับดูน็อตด,ดูแก้มใสๆแบบนี้เลยนะเห็นไหมเนาวามสวยงามนะเวลาขึ้นก็เช่นเดียวก็อย่าขึ้นด้านนี้ นะความปล่อยย่อขึ้นนะอ่าเป็นไฟฟ้านะเวลาเลื่อนขึ้นมาก็ขึ้นจะนั่งด้านหลังนะครับผมแล้วพี่ดูความใหม่นะะตัวเอตรงนี้นะถุงยังไม่แก่เลยยังไม่ลอกพลาสติกค่ะติ๊กเกอร์ไม่ได้ถุงเลยพี่แล้วก็ตรงนี้ที่ด้านข้างัาประตูเป็นไงเห็นไหมถุงยังไม่แก่เลยคือขับถุงยังไม่แก่เลยบอกเลขใหม่กันเลยไหมพี่เอานี่ผมให้แบบไม่ต้องรอถึงท้ายคลิปใหม่วิ่งเพียง46,00 0โล แล้วบอดดี้เดิมๆสวยๆทุกจุดอะไปดูจุดอื่นกันต่อนะคะคันนี้ตั้มชอบท้ายมากที่สุดนะครับนะท้ายดูหล่อเหลาเอาการมากนะครับดูรัดมามีอะไรบ้างนั้นนี้คุเป้ที่บเฉี่ยวมากเลยนะคะก็ไฟท้ายได้เป็นแบบปู LED ดีนะคะพี่นิฟิวเซอร์แบบสปอร์ตด้วยมาพร้อมกันยังไงพี่ท่อท่อครูมันไม่คู่ทรรมเาแล้วพี่เป็นท่อแบบ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องมองหลังนะดักซ43นะคะคอลเลอร์แบบดักเชลมาให้เล็กๆนะกลมกลืนมากคันนี้คือถ้าใครได้เป็นเจ้าของนะคะรถในฝันของทุกคนนะขายปกตินะเดิมๆปกตินะครับนะขายปกติเจ้าของเดิมติดผมมาให้เรียบร้อยครับพุมสั่งตัดเลยนะเข้ารูปขงล่างก็จะมีเป็นการออกมาเป็น่องจะไม่มีแบบ ยางอะไรเราได้ยางรันแฟตค่ะเป็นตัวนี้ใช่เราได้ชุดป่ายางมาแล้วก็ยางที่บอกไปก็เป็นยางรันแฟตเนาะตอนท้ายด้านหลังปรับเบาะพับได้40 20- 40ครับอ่าปรับได้อีกเวลาจะเก็บของให้ยาวขึ้นนั่นนั่นเองฝั่งนี้นะแผ่นเพจดูนะครับมงบอของโมเดลนะครับรุ่นไหนนะครับสีอะไรจะบ่งบอหมดเลยนะครับดูความหล่อผมอดใจไม่ไหวจริงๆนะครับอยากจะไปลองเคสไดดูสักหน่อยนะครับดูสมรถนะในการขับหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ตั้งว่าขึ้นมาอยู่กับเบนซ์ซีสี่สามแล้วนะครับผมนะขึ้นมาก็ถึงความสวยหรูของเขานะหรูหรามากครับนะเป็นโฟลมวไล่สามก้านส่วนของการควบคุมเป็นแบบทัดแผลด้านขวามือเป็นเมมโมรี่นะครับเป็นสีโครเมียมความจำอ่าถูกต้องดูหรูหรามากครับตัดกันได้แดงนะครับมาโค้งมานะครับใช่โทนภายในสีดำค่ะคือชิ้นด้วยได้แดงนะคะตัวโฟล์วไลยเนี่ยนะคะได้เป็นโฟลมวไล่เอ็นจีตัวใหม่เลยนะพี่ ตอนปกติ MG จะเป็น3กลก้านตอนนี้เขาเป็นแบบ4ก้านให้ตรงนี้นะเขาได้แบบได้มาจากตัวใหญ่แล้วก็ตรงนี้นะคะพวงมาลัยท้ายตัดด้วยที่เหมือนผมว่าเราขับรถยางสปอร์ตอยู่นะดูนะนีจับแล้วแบบมีมันจะชิปนะสำหรับสปอร์ตอยู่แล้วนี่เครื่อง V6 นะ V6 ขับยังไม่ได้ออกไปไหนเลยใช่นี่ยังยังเป็นเราขับโหมดธรรมดาอยู่เลยนะคะตรงนี้จะมี5โหมดขับขี่นะคะก็ สมมติหมดแรกนะเป็น slippery นะคะถนนที่เป็นพักจะพพื้นผิวลื่นๆนะคะหรือ huh. ว่ามันมีหิมะตกอยู่ที่ไหนเงี้ยหมดที่สองก็จะเป็นโหมด individual นะคะอันนี้ปรับแต่งได้เองตามใจคนขับกับโหมด comfort นะคะก็ขับมาสบายๆแต่ถ้าต้องการความถึงใจสปอร์ตเลยค่ะสปอร์ตก่อนนะคะ uh huh. ถ้าสปอร์ตพัดเดินฮนเริ่อก่อนฝนเหมือนกระชากแล้วเ uh huh. มื่อกี้อ uh ่า huh. เดี๋ยวเราไปสปอร์ตพัดกันตรงถนนโล่งๆตรงนู้น uh huh. นะคะครตรงหน้าจอเรือนไม้สีสันชัดเจนนะคะเป็นดิจิตอลแบบว่าเป็นรูปแบบเลยนะคะด uh ้า huh. นตรงกลางคอนโซลกลางนะคะได้หน้าจอขนาด 10.25นิ้วตัวโตตัวนี้ได้ตัวหมาด้วยนะคะตรงกลางเนี่ยก็จะได้เป็นแนวแบบว่ามินิมอลสไตล์เลโทรหน่อยนะ,ะออานี่กดเปิดปิดควบคุมแอร์นะระบบแอร์นี่ก็จะเป็น3โซนนะยแยกยสลับซ้ายขวาหน้ากับ ระบบด้านหลังนะมีแอร์หลังแล้วมีแอร์แบ็กทั้งหมดนะคะสี่ลูกรวมถึงจะมีม่านนิรภัยด้วยด้านบนนี่เห็นไหมฮะสวยๆเลยพาร์โนโลามิกสัล,<บ>ลูฟแล้วนะเปิดด้วยไฟฟ้านะครับลืมบอกว่าเบาะนี่เป็นเบาะหนังตับป้านะแน่นอนอย่างดีอยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบทรงบั e เก็ตซีแบบนี้สวยจริงไมมวิ่งน้อยเจ้าของเดินเปู้หญิงนะใช้งานรักษาเข้าศูนย์ทุกระยะโอ้โหเสียงเครื่องนะฮะท่อสุท่อมี6กคำรามแล้วนะอันนี้จากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยทำได้อยู่ที่ จุดเจ็ดวิคือก็เสียงเบอร์มาสเตอร์กะหับไอเอ็นอยู่แล้วอ่านี่มาฮะเวลาเราถอยกล้องถอยนะมันก็จะมีบอกมาระยะเนี่ยโอ้โหชัดเจนชัดเจนมากไปครับผมจ่าก็จ้านี่เงียบปันเนียงเงียบไปให้เลยมันมากครับผมไมด้ฟังเสียงอะให้ขับก็มันแล้วอะ ไค่ขับกะมันแล้ว okay, น่า <นะ S 2> ใช้ผมบอกได้เลยนะคใครคือมีศักยภาพหรือว่าอยากได้รถแบบดีๆนะแนวยุโรปแบบนี้นะครับผมต้อแนะนําเลยนะราคานี้แบบประหยัดไป็น2ล้านนี่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากใช่ค่นะขับสนุกด้วย และนี่คือทั้งหมดนะของ mercedes amg c 4 f o 4 m a t i c coupe facelift ปี2021-22คันนี้ค่ะพี่ตั้มราคาป้ายแดงนะครับอยู่4 2 20,000 20, บาทวันนี้วิสาตรตคารนะครับขายเพียง2 3,99,000บาทประหยัดไป2ล้านบาทโอ้หนะและที่สำคัญนะวิ่ง46,000โละนะอุปกรณ์ครบชุดนะกุญแจสำมรองพวงสวิตชนี้ให้ครบหมดเลยนะครับผมอย่ารอช้าคันนี้อยู่ไม่นานนะครับนะใครสนใจนะครับใครดูอยู่นะครับ หารุ่นนี้อยู่ค่ะหารถยุโรปแบบสปอร์ตไม่หนักแล้วก็แนวสปอร์ตนะขับซีนะ V6 ตัวนี้นะผมบอกเลยนะครับไม่ไม่แพ้ใครแน่นอนแล้วราคาคือตอนนี้หายไปเยอะมากไปเจ้าของได้ไม่ยากเลยนะคะสำหรับคนที่สนใจติดต่อเข้าเลยนะคะที่เบอร์ศูน1 3 3 1 2หนึ่งหาสาหนึ่งหรือโทรหาพี่ตั้มโดยตรงหรือโทรหาผมโดยตรงนะครับ0ูน1 2 0 2้าหนึ่งหนึ่งูดสี่ครับเพื่อไม่พลาดไปพี่ตั้มกับนิ้งนะในรายการคนคนรถจะนำรถอะไรมาเสนอนะครับ ฝากกดติดตามเป็นการให้เราครับค่ะวันนี้ตั้มไั้นิ้งเลยการคุณก็ลดความกดดับค่ะ